ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับผม สาธุปู่ช้างปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะ เป็นบริเวณของปู่ตาปู่ช้างเฮา เผอิญพี่น้องผม บ่าวมีก็คิดในใจนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าเห็ดมันเคยเกิด มันเคยเกิดยามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนรินนิดหน่อยพี่น้องผม กำลังดีเลยเนาะครับเนาะ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เห็ดมันเคยเกิด บ่าวมีมาจอบเบิ่งซื่อๆ เกิดอีหลีพี่น้องผม โคตรสิดีใจเลย กะกะเอานั่นล่ะ บุญไผดวงมัน ตะกี้บ่าวมีพามาเก็บแล้ว มันบ่หลาย บ่หลายดอกปานนี้เด้ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน บ่าวมีเลยฟ้าวกลับไปเตรียมเอาอุปกรณ์มากันพี่น้องด่า ส่วนเห็ดนี่สิกินได้บ่ได้ให้พี่น้องพิจารณาเอา แล้วก็บอกบ่าวมีแหน่เด้อครับเด้อ ว่าเห็ดนี่กินได้บ่พี่น้องผม ไป เดี๋ยวผู้อื่นสิมา พอมาเว้าเห็นบ่าวมีเว้าจังซั่นจังซี่กะ เบื้องหน้าเฮาก็เป็นท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องผม ท่งไฮ่ท่งนาพุ้นล่ะพี่น้องผม เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวคนอื่นมาพ้อเพิ่นก็อยากเก็บนำ เฮาเก็บผู้เดียวซะดีกว่าพี่น้องผม ท่งไฮ่ท่งนาทางยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ใส่อุปกรณ์บ่าวมี เฮ้ย เอา ปู่ช้างเฮา คันผู้ใดอยากเอาอ้อย เอาน้ำหวาน หรือว่าเอาอาหารคาวหวานมาถวายก็ถวายได้เด้อครับ บ่ผิดกติกาแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ผิดกติกาแต่อย่างใด สิ่งที่บ่าวมีได้มาก็เป็นมีด แล้วก็กระซ้า คนก็เอามาถวายบ่โดนปานใดตัวละนี่ อ้อย ซอยกินเบิ่งก็ได้ตัวพี่น้องนี่ เป็นตาหวานอยู่ตัวละ จานใส่ลาบคันบ่มี เอาหยังกินมากินกะสามารถเอากินได้เด้อพี่น้องเด้อ ไป เฮาไปเบิ่งกันว่าบ่าวมีสิได้จักดอก อีหยังเขี่ยออกมา อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้องว่า บ่เอา เฮาสิเอาแต่เห็ดที่เฮาต้องการเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสเนี่ยล่ะ โอ้ย พี่น้อง เดียระดาษอยู่ พี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องเบิ่งเอา พุ้นทางล่างพุ้น ทางล่างพุ้นพี่น้องผม โอ้ย อยู่นี่ก็มี เหยียบแม่นบ่าวมีเหยียบ โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย มาเด้อคน โอ้ย เหี่ยดอกนี่ก่อน เอาพี่น้องผม เอา เพิ่นว่าแกงได้ บ่าวมีบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังเด้ นี่พี่น้องผม บ่าวมีสิบ่เฮ็ดกล้องให้มันเร็วมันไดดอกบาดนี้ สิเฮ็ดกล้องค่อยๆ แยงค่อยๆ เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่พี่น้องผม นี่พี่น้องผม พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่ แต่ว่าสมาชิกหลายท่านบอกว่ากินได้ นี่ครับผม นี่ครับผม ก็เลยสิเอาไปซั่นเด้อันนี้ หลายท่านบอกว่ากินได้เด้อเห็ดอันนี้ บ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่าเป็นยาง เอ้า ชิบหายแล้ว เป็นยาง ดอกแข็งๆ เด้บาดพี่น้อง ร้อยบ่าวมีเบียร์ซะบ่ล่ะ นี่ เพิ่นว่ากินได้ติ เป็นยางติดมือบ่าวมีอยู่ นี่ดอกหนึ่ง นี่พี่น้องผม มันก็มีฮอยอันอื่นกินอยู่นะ คือจั่งใด เอา ค่อยๆ เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเก็บ มีความสุขพี่น้องผม เป็นตาแพงอยู่ดีบ่าวมีว่า เป็นตามูลค่าหลายนี่เห็ดอันนี้ เอา คันกินบ่ได้นี่ก็เบียร์ถอนละพี่น้อง มีสองอย่างเนาะครับเนาะ คันกินบ่ได้ก็แปลว่ามันเบียร์พี่น้องผม ไป มีอีกบ่ นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่เด้พี่น้องผมดอกหนึ่ง สวยงาม เอาตัดเอาเลยพี่น้อง มันคือมียางวะ หลายพี่น้องผม เกิดหลาย เดี๋ยวบ่าวมีพาเก็บไปเรื่อยๆ เกิดหลายอยู่ ตัดเอา ดอกนี้มันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอา มีอันนี้มากินอยู่นี่ นี่ มีโตคือบักหอยมากินอยู่พี่น้อง โอ้ย ดอกนี้แฮงใหญ่พี่น้องผม ดอกนี้แฮงใหญ่ ค่อยๆ เก็บเนาะ บ่าวมีเห็นหลายช่องเขาเจ้าปราณีต ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ เก็บเด้ บ่าวมีมันใจฮ้อนเนาะ ย้านคนยาด ก็ฟ้าวเก็บเอา เก็บเอาพี่น้องเอ้ย ได้แกงแน่นอนพี่น้องผม ได้แกงแน่นอน หมู่นี่ มีแต่เห็ดพี่น้องผม มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด อันเดียวกันนี่ล่ะบ่าวมีว่า นี่พี่น้อง แม่นบ่พี่น้องว่า หวังว่าสิได้รับความสนุกสนานกันไปทุกคู่ทุกคน ทุกคู่ทุกท่านเด้อครับเด้อ ก็น่าสิเป็นเห็ดชนิดเดียวกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่ไสอีก อยู่ไสอีก มีอีกบ่ เป็นดอนปู่ตาเป็นน้ำพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดกบ เป็นตาตัวทอฝ่ามือนี่ บ่าวมีว่า นี่แหละครับ เป็นดอนปู่ตาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดอนปู่ตาเฮาพี่น้อง ไป ไสอีกล่ะ อยู่ไสอีก เอ้า ว่ามันมีอีกหลายดอกอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่อยๆ เก็บเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆ เก็บ บ่าวมีพาเก็บแบบใจเย็นคือช่องอื่นเพิ่นเก็บกันนะ มันเป็นจั่งใด คือเห็ดอันนี้มันเห็ดตายเบี้ย เขาเจ้าบ่เอาบ่วะ หลายอยู่นะ หมู่นี้พี่น้อง แม่นเบิดเด้นี่ นี่ อย่าว่าบ่แม่นเด้อนี่ นี่ นี่ ได้กะซ้าหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดอกหนึ่ง เป็นจั่งใดพี่น้องผม มื้อนี้มันก็แจ้งแล้วเด้นี่ คันเว้าสิถึงว่าอีหลีหว่า อันนี้เห็ดอีหยังนี่ เบิ่งกันดู นี่พี่น้อง เกิดอยู่เด้ บ่แม่นบ่เกิดเด้ กินได้บ่นี่ เป็นยางคือกัน นี่ บ่าวมีสังเกตได้ว่ามันเป็นยาง เอา บ่าวมีสิบ่เอา สิเอาเห็ดชนิดเดียวเด้อครับเด้อ อันตัวนี้สิบ่เอา สิเอาชนิดเดียว ตัวนี้ก็น่าสิเป็นยางอยู่ ปาดเบิ่งก่อน เห็ดนี่เฮาบ่เอา น่าสิเบิดเนาะพี่น้องเนาะ แกงหนึ่งพี่น้องผม บ่แม่นย่อยๆ บ่แม่นธรรมดา แกงหนึ่งเต็มๆ นี่ ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิจั่งใด เบิดแล้วบ่ น่าสิเบิด เอา ครับผม เป็นจั่งใดพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ นี่แหละครับ ป่าให้ชีวิต ป่าให้ธรรมชาติ คันเฮาทำลายธรรมชาติ ทำลายชีวิต ของหมู่นี้ก็จะบ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ให้คิดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย เป็นการเก็บเห็ดที่ใจเย็นที่สุดในโลก ที่บ่าวมีเคยเก็บมา มันอาจสิยังอยู่ดอก บ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่าก็ค่อยหาอีก คันพ้อเฮาก็เอาไปเพิ่มไปเติมกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ